ครับ สวัสดีครับพี่น้องเอฟซี ป๋าเบิร์ตหาอยู่หากิน EP ที่ 52 มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาฝายหม่องเก่านี่ละ มาโดนเติบเลยพี่น้องเอ้ย มันแดดแฮงหลายก็เลยบ่กล้าเปิด ย่านโทรศัพท์มันฮ้อนอีกพี่น้องเอ้ย EP 52 นี่มาผู้เดียวพี่น้อง นี่แหละนะพี่น้องเอ้ย หลายแต้มเลยพี่น้อง มาประมาณ 10 กว่านาทีนี่แหละพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พุ่น เห็นบ่พี่น้อง นี่ละ ได้หลายแต้มเติบแล้วละ เอ้า EP ที่ 52 นี่ก็ติดตามกันไปยาวๆ พี่น้องเอ้ย ตกปลาก่อน มาผู้เดียวบ่ที่นี่ หาปลาก่อนพี่น้อง แดดพี่น้องเอ้ย EP 52 นี่มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ฝายของหม่องเก่านี่ละ ฝายบ้านนาคำแดง 50 51 52 อยู่นี่เบิดละพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่ทันพี่น้อง วัดบ่ทันพี่น้องเอ้ย เอาไหม แดดแฮงหลาย บ่ได้เปิดกล้องพี่น้อง ย่านกล้องมันฮ้อนอีก ติดตามกันไปยาวๆ เลยพี่น้องเอ้ย ที่ตั้งกล้องเลย แดดกะแดดพี่น้องเอ้ย เสื้อแขนยาวก็ได้ใส่ กางเกงแขนยาวก็ได้ใส่ ลงมาปลาตุบตับตุบตับเอาเลยพี่น้องเอ้ย เปิดคลิปแล้วคือท่านเห็นต่อเลยพี่น้องเอ้ย ผู้เดียวก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย ใจมา เพื่อเอฟซี เฮ็ดคลิปเพื่อเอฟซีพี่น้องเอ้ย พี่น้องบ่ได้เบิ่ง เนาะ เปิดกล้องแล้วคือเห็นปลาตอดพี่น้องเอ้ย มันหันคือตอดอยู่เดี๋ยวแดดนำ เบิดบ่พี่น้อง มี 10 กว่าตัวเท่านี้บ่ บ่แม่นนะพี่น้องเอ้ย โอ้ย หาปลาอยู่นี่ โอ้ บ่ทันเลยพี่น้อง นี่ บ่ทันแล้ว วัดปลาเปิดกล้องเนี่ย วัดปลาคือบ่ทันพี่น้องเลย วัดปลาโซ่พี่น้อง เปิดกล้องเนี่ยคือบ่หมานเลย เปิดกล้องนี่คือบ่หมาน เออ ไว้ทางนี้เพิ่นกันนะ ไว้อยู่พี่น้องเอ้ย เปิดกล้องแล้วมันก็ตัวหน่อยกระสอบเลย นี่เลย โอ้ สอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ตัวนี้ เห็นเลย ง่ายพี่น้อง นี่ ยังครับ สี่ห้าตัวนี่ละ เปิดคลิปแล้วจะได้จังเปิดกล้องแล้ว บ่ปลาบ่ตอดเลย
ปิดกล้องปลาเข้าซ้ำ
แม่น เปิดกล้องที่ปลาเข้า ปิดกล้องปลาเข้า เอ้า ติดตามกันไปยาวๆ พี่น้องเอ้ย เปิดกล้องปลาท่านได้เห็นพอโต เนี่ย เปิดกล้องเขาก็เห็นแต้มแรกพี่น้องเห็นบ่ ตัวปลา <laughs> ตัวน้อยตัวใหญ่ เอ้า EP 52 นี่ก็ติดตามกันไปยาวๆ ที่แรก มาอยู่ผู้เดียวอยู่พี่น้องเอ้ย ที่นี่มีพี่น้องมาแล้ว เอ้า สายเบ็ดก็หลุดเกิน เอ้า EP ติดตามกันไปยาวๆ พี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง ที่แรกว่าสิมาผู้เดียวบ่แม่นพี่น้องเอ้ย เซียนเบ็ดเพิ่นมาเลยสิ ง่ายถ้าเพิ่นมากันสองคน อีกผู้นี้ EP ผู้นี้ตอนนั้น EP 21 พ้อเพิ่นอยู่ พี่น้องเอ้ย EP นี่ก็พ้อเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง หมานแล้วบ่
ยังเลยครับ
<laughs> ยังเด้อ
ยังเลย ตอดอย่างเดียว
<laughs> EP นี่ก็พ้อเพิ่นนี่นะพี่น้องเอ้ย EP 21 ก็เห็นเพิ่น ใครแน่แต่มีเพิ่นมาเป็นหมู่แล้ว ประเทศที่แรกมาผู้เดียวคิดอยู่พี่น้องเอ้ย ส่วนแม่บ้านมา แม่บ้านว่าเมื่อยว่าซั่น เอ้า ใครแน่แต่พ้อทีมงาน พ้อเซียนเบ็ด บ้านเพิ่นอยู่บ้านใดเนาะครับ โทษ
อยู่หนองแสงนี่แหละครับ
โอ้ อยู่บ้านหนองแสงนี่ เซียนเบ็ดอยู่นี่ครับ เพิ่น บ้านเพิ่นอยู่นี่ เอ้า EP นี่ก็ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอากล่องโฟมมาแช่ปลาก่อนพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง แต้มที่สองเปิดกล่อง ได้แล้วประมาณ 10 กว่าแต้มนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ที่แรกว่าสิเปิดกล่อง ย่านกล่องมันฮ้อนนี่พี่น้องเอ้ย EP นี่ มีเซียนเบ็ดมาเพิ่มอีกแล้วครับ สองคน เอ้า EP 52 ก็ติดตามกันไปยาวๆ ป๋าเบิดบ่ไปไสหรอก อยู่ฝายแตกฝายของนี่แหละพี่น้องเอ้ย นะพี่น้อง อีกแต้มหนึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย แดดแฮงพี่น้องเอ้ย แฮงย่านกล้องฮ้อนพี่น้องเอ้ย เอ้า EP 52 ก็ติดตามกันไปยาวๆนะพุ่น เซียนเบ็ดเพิ่นก็อยู่พุ่น เพิ่นได้อีกแต้มหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง เอ้า ติดตามกันไปนะ ป๋าเบิดบ่หนีจากฝายของฝายแตกนี่นะครับ มันคำแดง มันนะ มันคำแดงมาครับ บอกผมเอิ้นแต่ฝายของฝายแตก ไอ้นี่พี่น้อง อีกแต้มหนึ่งนะ ใกล้สิค่ำแล้ว แดดไล่พี่น้องเอ้ย ปลาเข้าไปที่นี่ เอ้า EP นี่ก็ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย ที่แรกว่าสิอยู่ผู้เดียว มีหมู่แล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาอีกแล้วสองคน ฟ้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นกอหาง เขาให้เอาปลากิน เอาหางกินเลยพี่น้องเอ้ย เอา บ่ได้แข่งกับไผแล้วนะพี่น้องเอ้ย ฟ้าวก็เอาเฮา ฟ้าวก็นับแต้มหนึ่ง เอ้ย ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย ปลากำลังเริ่มเข้า หาแน่แล้วละ แดดก็ไล่พอแดดพี่น้อง เอามาอีกแต้มหนึ่งพี่น้อง แดดก็ไล่พอแดดไปที่พี่น้องเอ้ย ใกล้สิค่ำนะ ตะเว็นใกล้สิตกแล้ว อยู่ข้างทางนี้มันเลยแดดส่องนี่พี่น้องเอ้ย ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง โตปลา เห็นผมบ่น้อกล้อง ยังบ่มีมือกล้องพี่น้องเอ้ย แต่กล้องตั้งไว้ มาอีกแล้วพี่น้อง ผมสิโชว์ปลาเบิ่ง บ่เสื้อแขนยาว โอ้ ได้ใส่พี่น้องเอ้ย แดดก็บ่แดดอยู่พี่น้อง โตปลาเห็นบ่เนาะ เห็นอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า EP 52 ติดตามกันไปยาวๆ พี่น้องเอ้ย หม่องเก่านี่ครับ ปลามันกินดี ตัวน้อยตัวใหญ่สมกันพี่น้องเอ้ย ตัวปลา มาอีกแล้วพี่น้อง อีกแต้มหนึ่งเนี่ย ว่าสิโชว์กล้องหลุดจากเบ็ดซ้ำพี่น้องเอ้ย เอ้า เห็นอยู่แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย EP นี้ เอ้า ตัวปลา ตัวน้อยตัวใหญ่สมกันเลยพี่น้องเอ้ย นะ ใกล้สิค่ำเลยพี่น้อง ปลาเริ่มเข้าแน่แล้วละ ติดตามกันไปยาวๆ นะพี่น้อง สิค่ำนะ บางหันขาดช่วงอยู่โดนเติบพี่น้องเอ้ย ขาดช่วงอยู่ประมาณ 15 นาทีนี่แหละ คือปลามันบ่เข้า นะ เริ่มเข้าแล้วพี่น้อง สิค่ำอีกแล้ว EP นี้ก็ได้ มาพี่น้อง มาปิดคลิปอยู่บ้าน EP 52 นี่ก็ได้แน่อยู่พี่น้องเอ้ย ประมาณ 2 โลหรือ 3 โลนี่ล่ะนี่ ตัวน้อยตัวใหญ่สมกัน EP 52 ก็ได้ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง กลางคืน ช่วงกลางคืนบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย มันมืดหลาย เยียงไฟลงน้ำก็บ่ได้ ปลาตื่น EP 52 นี่ก็ให้ FC ป๋าเบิร์ตอยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน ร่ำๆ รวยๆ ถืกหวยรวยเบอร์ อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้แน่พี่น้อง กดติดตามให้แน่ EP นี้ก็ไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง EP หน้าจะว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ